สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราให้คำพยากรณ์โดยใช้หลักโหราศาสตร์ไทย และก็จะยึดที่ลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่สำหรับท่านใดที่ไม่ได้ทราบหรือไม่ได้เช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถเช็คจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดาวพระศุกร์ค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์หรือพระศุกร์เทวา เป็นเทพแห่งความรักและความสันติ ดาวพระศุกร์เกิดจากคนทันหรือโค 21 ตัว จึงมีกำลังเท่ากับ 21 มีผิวกายสีน้ำเงิน ส่งโคเป็นพาหนะ เป็นผู้คงแก่เรียน ชอบความสุข ชอบความสนุกสนาน โหราศาสตร์ไทยได้นิยามดาวพระศุกร์ไว้ว่า โภคทรัพย์ให้ทายสุข ดังนั้นบุคคลที่เกิดในวันศุกร์หรือเกิดลัคนาราศีพฤษภรวมไปถึงคนที่เกิดในลัคนาราศีตุล จึงมีบุคลิกลักษณะรักความสนุกสนาน ชอบความบันเทิง มีความสุขในรูป รส กลิ่น เสียง แต่บางครั้งก็มีกิเลสมาก มีความฟุ้งเฟ้อ และก็มีความเจ้าชู้ซ่อนอยู่ในตัวค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งความสุข เป็นเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับการเงิน การทองและความรัก ได้ทำการโคจรโยกย้ายราศีในครั้งนี้ ย่อมส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีค่ะ เรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าจะส่งผลต่อคุณอย่างไรบ้าง คลิปวิดีโอนี้ค่ะ เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ดาวพระศุกร์เทวาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของคุณค่ะ ได้ทำการโคจรเข้ามาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตา และได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในรอบปี คือเป็นเกษตราธิบดี ตั้งแต่วันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2567 ไปจนถึงวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2567 ค่ะ การที่ดาวพระศุกร์เทวาได้โคจรเข้ามาสถิตเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีความยิ่งใหญ่ เป็นตำแหน่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ ดาวพระศุกร์เมื่อได้โคจรกลับบ้านเรือนของตัวเอง ก็เหมือนเวลาที่เราได้กลับบ้าน จะทำอะไรก็สะดวกสบายคล่องตัว สะดวกกาย สะดวกใจ อยู่ในจุดที่เป็นบ้านของเราเราก็มีความมั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกคะการที่ดาวพระศุกร์เทวาได้โคจรเข้ามาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของตัวเองมาอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาแบบนี้คุณจะได้รับอิทธิพลอย่างโดดเด่นในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์และได้รับอิทธิพลอย่างโดดเด่นในแง่ของการร่วมหุ้นร่วมลงทุนและการทำงานค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกควรที่จะทราบไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าการที่ดาวพระศุกร์มาโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาก็จะได้ตำแหน่งเล็งลัคนาราศีเกิดของคุณตามหลักโหราศาสตร์ดาวพระศุกร์เล็งลัคนาจะถือว่าเป็นพินทุบาทค่ะดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะได้รับทั้งผลดีและมีทั้งเรื่องราวที่คุณจะต้องระมัดระวังไปพร้อมๆกัน แต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระศุกร์ก็ถือว่าเป็นดาวที่ให้ผลในแง่มุมของความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ผลในแง่มุมของการเงินการทองโชคลาภและความรักชาวลัคนาราศีพิจิกในจังหวะนี้โอกาสในหลายๆด้านจะค่อยๆเข้ามาหาตัวคุณเพราะอย่างไรก็ตามดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนกัมมะและได้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณค่ะจังหวะและโอกาสที่เกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกมันเป็นจังหวะที่ดีแล้วดังนั้นคุณจะต้องขยันและเป็นการขยันให้ถูกที่ถูกเวลา คุณก็สามารถที่จะกอบโกยผลประโยชน์ทางด้านการเงินการทองการงานคำพูดการเจรจาและเสน่ห์ในตัวคุณจะส่งผลดีต่อคุณอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่กำลังจะรอคอยข่าวดีทางด้านการงานระยะนี้สมัยมองว่าค่อนข้างที่จะเด่นชัดส่วนใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายหลายสิ่งหลายอย่างก็จะค่อยๆปรับดีขึ้นธุรกิจจะมีความคล่องตัวมากขึ้นโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับน้ำอาหารความสวยความงามเครื่องอุปโภคบริโภคการท่องเที่ยวหรือเครื่องประดับก็จะเริ่มคึกคักอย่างเห็นได้ชัดค่ะเพราะดาวพระศุกร์ถือเป็นดาวแห่งความสวยงามเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสุขความบันเทิงอย่างที่สมัยได้อธิบายไป การที่ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปัตตนิตรงนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะที่จะส่งผลดีต่อตัวคุณไม่ใช่แค่เรื่องเสน่ห์หรือการร่วมหุ้นร่วมลงทุนนะคะแต่ก็ยังส่งผลดีในด้านต่างๆด้วยใครที่เป็นชาวพิจิกจากที่เคยมีปัญหามีคดีความการขึ้นโรงขึ้นศาลหรือมีเรื่องราวการทะเลาะเบาะแว้งผิดใจกันกับคนใกล้ตัวระยะนี้จะได้รับการไกล่เกลี่ยค่ะจะมีเกณฑ์ปรับความเข้าใจกันหรือแม้แต่เรื่องราวของการสอบแข่งขันการต่อสู้ในมุมต่างๆล้วนแล้วแต่จะได้รับข่าวดีค่ะและถ้าเป็นในด้านการเรียนการศึกษา ชาวลัคนาราศีพิจิกจะหยิบจับทำอะไรที่ข้องเกี่ยวกับองค์ความรู้หรือวิชาการก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตาเช่นกันเนื่องจากดาวพระศุกร์ที่โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิครั้งนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสบดีซึ่งดาวพระพฤหัสบดีถือเป็นดาวเกี่ยวข้องกับวิชาการเกี่ยวข้องกับการเรียนการศึกษาและเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ การที่ดาวพระศุกร์มาเจอกันกับดาวพระพฤหัสตามหลักโหราศาสตร์เขากล่าวเอาไว้ว่าเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างเต็มที่เต็มกำลังในเมื่อคุณจะหยิบจับทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ก็อยากจะให้คุณพยายามเข้าหาผู้ใหญ่ปรึกษาผู้ใหญ่พร้อมกับการดูแลในเรื่องของพฤติกรรมบุคลิกภาพการวางเนื้อวางตัวของตัวคุณจะทำให้มีคนรักเมตตาและเอ็นดูตัวคุณมากขึ้นค่ะ ส่วนในด้านความรักความสัมพันธ์อันนี้ค่อนข้างโดดเด่นอย่างมากเพราะดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิมาเจอกันกับดาวคู่มิตรมาเจอกันกับดาวคู่สมพลแน่นอนว่าช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีเสน่ห์อย่างล้นเหลือค่ะใครที่ยังเป็นคนโสดก็จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบหรือแม้แต่คุณไปจีบไปชอบใครก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะชาวพิจิกจะได้เจอกับคนที่ถูกใจโดยมากแล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณหรือเป็นคนที่มีความภูมิฐานมีหน้าที่การงานที่ดีมีการศึกษาที่ดีค่ะ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์ของคุณในระยะนี้มันจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้2รูปแบบนะคะถ้าไม่ดีก็จะเป็นจังหวะที่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปเลยเพราะอย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระศุกร์เล็งลัคนาเป็นพินทุบาทจะส่งผลต่อคนมีคู่ค่ะอาจจะมีเกณฑ์ห่างเหินกันอาจจะมีเกณฑ์ผิดใจกันหรือทะเลาะกันไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องแต่ในอีกแง่มุมหนึ่งความรักอาจจะหวานชื่นสดใสราบรื่นและมีความกระชุ่มกระชวยก็เป็นไปได้ ถ้าหากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการลงทุนการร่วมหุ้นก็ต้องขอบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะว่าหากคุณจะต้องเลือกทำงานระหว่างการที่คุณทำคนเดียวหรือการที่คุณจะเลือกทำกับแฟนก็อยากจะแนะนำให้คุณเลือกทำกับแฟนหรือทำกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมค่ะความสำเร็จในรูปแบบของการทำเป็นกลุ่มจะให้ผลเด่นชัดมากกว่าการทำคนเดียวมากกว่าการทำเดี่ยวๆนะคะ และในจังหวะนี้ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนวินาศโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิการทำงานที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศหรือสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์จะส่งผลดีอย่างมากมากกว่าการทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานเอกสารหรืองานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขค่ะ นี่ก็ถือว่าเป็นข้อดีของการพยากรณ์นะคะที่จะทำให้เราได้รู้ว่าอะไรควรเลือกหรือควรปฏิบัติตัวอย่างไรในระยะที่ดาวกำลังให้คุณให้ผลประโยชน์อย่างเต็มที่เพราะดาวโคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้ค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของคุณด้วยเพราะชาวลัคนาราศีพิจิกบนโลกของเรานั้นก็มีเป็นล้านล้านคนหากชาวพิจิกท่านนั้นมีพื้นดวงชะตาที่ดีมีพื้นดวงชะตาที่เข้มแข็งการที่ดาวพระศุกร์เทวาโคจรมาเกื้อกูลในลักษณะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนให้เข้ามาใกล้ชิดและสามารถกอบโกยผลกำไรได้รับข่าวดีทางด้านการเงินการทองรวมไปถึงในแง่มุมของการลงทุนก็จะได้รับผลประโยชน์ดีๆค่ะแต่ถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดมีพื้นดวงไม่ดีดาวพระศุกร์เทวามาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาราศีเกิดเป็นพินทุบาทแม้จะได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในครั้งนี้ก็อาจจะทำให้คุณทุกข์ใจจากการร่วมหุ้นร่วมลงทุนหรือมีประเด็นต่างๆกับคนรอบตัวคนใกล้ตัวรวมไปถึงความรักความสัมพันธ์ด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะอีกสิ่งหนึ่งที่สมัยอยากจะเตือนคุณนั่นก็คือดาวพระศุกร์ที่โคจรมาเล็งลัคนาราศีเกิดตรงนี้ก็ได้มาเจอกันกับดาวมฤตยูค่ะซึ่งดาวมฤตยูก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเกื้อหนุนผลประโยชน์ดีๆต่อชาวพิจิกเสมอไป เมื่อดาวมฤตยูเล็งลัคนาราศีเกิดร่วมกันกับดาวพระศุกร์จะส่งผลทำให้คุณมีความน้อยอกน้อยใจมีประเด็นเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวอาจจะเป็นการทะเลาะมีปากเสียงกับคนในครอบครัวมีปากเสียงกับคนรักคู่รักและโดยส่วนมากอาจจะเป็นปากเสียงหรือการทะเลาะกันในเรื่องเงินเงินทองทองและผลประโยชน์ค่ะหากทะเลาะกับคนในบ้านหรือญาติพี่น้องอาจจะเป็นเรื่องของมรดกที่ทางทรัพย์สินหรือถ้าทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานก็อาจจะเป็นเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วนการเงินที่ไม่ลงตัวหรือมีเกณฑ์ถูกเอารัดเอาเปรียบมีคนแย่งชิงดีชิงเด่นกันไปก็ได้ดังนั้นในแง่มุมที่ดีก็อยากจะให้ชาวพิจิกเลือกใช้เลือกเอาไปปรับในชีวิตของตัวคุณส่วนแง่มุมที่เสียแง่มุมที่ต้องระมัดระวังคุณก็ต้องอาศัยความรอบคอบของคุณให้เต็มที่เต็มกำลังค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดมีเวลาก็อยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานในช่วงที่ดาวพระศุกร์เทวาโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปัตตนิของดวงชะตาครั้งนี้ก็อยากจะให้คุณทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคทานบริจาคทรัพย์ก็ถือว่าจะส่งผลให้ดาวพระศุกร์มีความเข้มแข็งมากขึ้นและถ้าได้ทำบุญก็อยากจะแนะนำให้ทำลงท้ายด้วยเลข21ซึ่งเป็นเลขกำลังของดาวพระศุกร์ค่ะ จะยิ่งส่งผลดีต่อตัวคุณ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวพระศุกร์เทวามาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณมีโชคมีลาภมีความสำเร็จในแง่มุมต่างๆทุกประการค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ